มาบอก
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทางช่องนะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางของแม่หนูค่ะพี่น้อง งวดวังหันเนาะค่ะพี่น้องเลขหลานเพิ่นเข้า แต่เลขเพิ่นก็บ่เข้า ดอกค่ะแต่ว่าเลขหลานเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้เว้าแม่พี่น้องสุเทียเพิ่นจะเอาเลขหลานเพิ่นมาเว้านำหลานเพิ่นฝันได้สามโตเอาโลด สามโตตรงๆเลยพี่น้องเอ้ยเขาไปซื้อในเว็บเขาก็ได้อยู่นะคะพี่น้อง กะงวดนี้เพิ่นจะฝันไป จะว่าจังใดนะคะกะไปตามกันเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียดายเนาะเจ้าคือบ่เว้าเจ้าคือบ่ถามเขา
แม่น เอ้า เขาอั่นคาโสกันอยู่เลยลืมคาวเว้า เขาคาโสกันว่าอั่นแม่ใหญ่มาบอก
โอ้ ยเนาะ
ผู้หนึ่งว่ามันเป็นมนมนดำดำมันสิเป็นหยัง
อืม อืม
ผู้ลูกสาวน้อยก็เลยว่าเอาหนึ่งใส่ เขาเอาหนึ่งใส่
อืม
ผู้หนึ่งเลยว่าเอาศูนย์ใส่ เขาเลยได้
อืม
มันเป็น503
จ้า พ่อจะออก
เขานั่นซื้อ
อืม
035จั่งซี้นะ
อืม
ก็เลยมันเลย ได้สลับกัน ผู้หนึ่งเลยได้โต๊ด ผู้หนึ่งเลยได้เต็งจั่งซี้
จ้า
บัดเจ้าของพั้นคาแต่เห็นเขาโถกันอยู่มื้อนั้นเลยบ่เว้า
โอ้
เพราะว่าอีหนึ่งว่าฝันว่าแม่ใหญ่มาบอก
เนาะได้ยินแต่เขาไปเว้าอยู่ตลาดนะ
จ้า แม่น เขาก็เลยได้
ป๊าดจั่งใดจั่งบ่เว้าให้ฟังซั้นดอกมาเสียดายแท้มิ้นซั้นดอกว่า
เขาเลยได้เทิงสามตัวสองตัวอยู่แต่ว่า ผู้หนึ่งนั่นบ่ได้ ผู้น้องสาวนั่นผู้อั่นลูกสาวหลานนั่นก็บ่ได้ดอกเพราะว่าเลานั่น
อื ม
ผู้นั้นว่าเป็นหนึ่ง ผู้นี้ว่าเป็นมนมนดำดำ
เออ เออ
เลยว่าเอาหนึ่งใส่ผู้หนึ่ง
เพิ่นให้หลานตั่วนี้
แม่น ผู้หนึ่งนั่นก็เลยว่าเอาศูนย์ใส่ เขาก็เลยได้ผู้เอาศูนย์ใส่นั่น
อืมนั่นล่ะเป็นโชค
มันเป็น 035 530จั่งซี้เขาก็เลยเอาใส่เขาก็เลยได้ผู้นี้
จ้ะ อืม
ผู้อยู่นี่ ผู้อยู่พู้นเพิ่นเลยบ่ได้แหมค่ะ
อืม
บัดนี้
มันก็เป็นดวงสิ้นนั่นล่ะแต่ละคน
แม่นเขาก็นำมาซื้อเลข ลาวอีกจั่งซี้
อืม
เขาก็ได้อีกตัวละ5 บาท2 บาทจั่งซี้ล่ะเลขสามตัวสองตัวสี่ตัว
อื ม มันก็ยังมาออกเลขประเทศเพื่อนบ้านอีกป๊าดโธ่
แม่น แม่น มันก็เลยได้อีก เขาก็
เออ
เพราะว่ามันถูกสองต่อแล้วว่าหั้น
จ้ะ
สองคนอยู่ในหั้น
แต่ก็เสียดายส
แม่นเพราะว่าเขาไปยืน
ุเที่ยเจ้าสิเอามาเว้านะ
คอบแหม เขาไปยืนคอบยาย เขาว่ายาย
อ๋อ
ให้ถูกเลขเด้อ สิไปทำบุญ เขาว่าแม่นบ่
จ้ะ
เพิ่นก็ เอนไปทางพู้นแล้วเดะ เออ เอนไปทางพู้นแล้วไปบอกพู้นจั่งซี้นะ
เอออุ๊ย
เพิ่นก็เลยได้
ขอโทษขออภัย <chuckles> พี่น้อง <chuckles> ไปหาหม้องนั่ง
เขาก็เลยได้
<chuckles>
งวดนี้อั่น ฝันอยู่เดะ แต่ว่าหั้นจักสิจั่งใดเด้อพี่น้อง FC เอ้ย
จ้ะ
แต่ว่า
อืม
เราก็บ่รู้จักเนาะว่ามันสิมาตัวใด
ค่ะ
ฝันนั่นฝันว่าจั่งว่าเจ้าของไปคือจั่งไปเก็บ เห็ดจั่งซี้แหม ก็ได้น้อยน้อยดอกหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยว่า
แต่ว่าหั้นได้อยู่
แม่นได้อยู่แต่ว่าผันมาเบิ่งเห็ดเห็ดผันดอกงามงามว่าซั้นว่า
อืม
มันมีหกดอก เอ้าเห็ดจั่งใดคือมีหกดอกว่าซั้นว่าบัดไปคูนขึ้นเบิ่งมันผันเป็นเจ็ดดอกเอ้าเห็ดจั่งใดมาดอกน้อยดอกงินำกันว่าซั้นว่า
อืม อืม
ก็เลยว่าเอ้า มันสิเป็นหก อั่นเจ็ดหรือมันสิเป็น อั่น 65ซั้นเดะเพราะว่ามันเป็น อั่น จุ้มใหญ่ห้าดอก
แต่ว่าเห็ดแต่เก่ามันมีแต่35เดะ
อันดอกน้อยก็มี ติ
แม่นเห็ดที่จั่งลัทธิของข้อยน่ะ
อืม ติ
มันจะเป็น35แล้วบะเฮาก็เอาไว้นำล่ะก็เอาของเจ้าที่เจ้าตีน่ะนำมันลัทธิคนบ่คือกัน
เออ จ้ะ จ้ะเพราะว่าโค่น แม่นโค่นขึ้นจั่งซี้ก็แล้วเห็นเห็ดอยู่เห็ดนั่นมันก็เป็น อั่น
เห็ดก็นำหอ
แม่นนำหอนั่นนะก็เลยว่าเอ้ามันสิเป็น
อืม เห็ดห้าเห็ดหก
หก จั่งว่ามันสิเป็น อั่น67หรือมันสิเป็น56จั่งซี้นะ แต่ว่า อั่น
อืม
ผู้เจ้าของเป็นผู้ตีนี่เพิ่นเหลียวเบิ่งเพิ่นว่า อั่น เอาใส่ อั่น เป็น อั่นสองสอง อั่นหม้อง อั่น ดอกน้อยมันสองดอกนะ
จ้า
67267รึสิเอา อั่น
จ้ะเอาตามที่แม่ตีนี่ล่ะ 267
จ้ะ เพราะว่าเหลียวเห็นดอกมันนะ
แล้วก็จะเอา
เอา65นำแหน่
65
แม่นเพราะว่าดอกใหญ่มันมีอยู่ห้าดอก จ้ะ
65
นั่นล่ะแนมเบิ่ง
แต่ว่า จั่งสุเทียน่ะมันจะเป็น35เอาไว้นำบ่
เอาไว้แม่เอาไว้แม่
อันนี้คือแอดตีเด้อค่ะพี่น้อง
จ้ะเอาไว้แม่35ก็เลยเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่ามันน่ะลัทธิแต่ละคนบ่คือกันแม่นบ่
อืม อันนี้เอา67ก่อน
จ้ะ67 56นั่น
26เด้
มือก็26นำแหน่
เห็ดสองดอกแม่นบ่
67 แม่นเห็ด อั่นบ่
อา
มันเป็นยุ่มยุ่มหนึ่ง อั่น เราจีนขึ้นดอกใหญ่มันอยู่ทางเทิงนั่นห้าดอก
อ
บัดอยู่ข้างล่างมันืนั่นดอกจุ่มน้อยมันผั้นมีสองดอก
ม
มันโคนเหง้าเดียวใหญ่ใหญ่แหม
จ้ะ
ก็เลยว่าป๊าดคือจั่งฝันบ่ทันได้ไปเก็บเห็ดจักเที่ยเดะ
อืม
บ่แม่นบ่คิดนำเห็ดบ่ทันได้ไปเก็บเห็ดแต่ว่ามันบ่มันโดนแล้วเดะ
<laughs> มันบ่แม่นดอกมันบ่แม่น <chuckles>
มันโดนแล้วเดะบ่ฝันเกี่ยวกับเห็ดนั่นก็เลยว่าเอ้ารึมันสิมา
เออ
บัดนี้มาแนมเบิ่งเลขเจ้าของเคยขี่รถไปเก็บเห็ดเดะบ่ทันได้ขี่ไปเดะรถเจ้าของ ทันได้ไปโคกเห็ดจักเที่ย
อืม อืม
แต่ว่าบ่แน่เดะ
แต่ในความฝันนั่นคือขี่รถไป
เลขรถ แม่นเลขรถเรานี่ก็บ่แน่เดะมัน 17 เดะ
เลขรถตัวใดบัดนี้
มัน6 6 6 7นี่มัน76แล้วก็17เลขสี่ตัว
มันก็เป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้
จ้ะ
เอาเลขสี่ตัวมาเลย
67 17
6
อืม
7 1
อือๆ 7แม่น
7นี่คือเลขรถเด้อพี่น้อง
แม่น
เลขรถที่ขี่ไป
จ้ะ
เพราะว่ามันก็อยู่ในไอ้ เลขรถที่ขี่ไปมันก็อยู่67อยู่แล้ว
แม่น
เอา17นี่เท่าละเพิ่ม
อืม
เลขรถนี่
แม่น
1771 นี่ล่ะ
เพราะว่าตัดแม่นตัดมานี่ก็คือเก่า
เลขรถ มันเป็นตัวนี้ล่ะแหมก็เลยบ่ตัดนะ
แม่น จ้ะ
มันเป็น67แล้วนะ
จ้ะ
67หรือสิเอา <laughs> 77อยู่บ่
เอากลับเอาเองโลดกลับเอาเองโลด
เอาบ่ ให้เพิ่นกลับเอาเอง
แม่นโลดกลับเอาเองโลดเด้ออย่าให้กลับให้เถาะ
เออ มันอยู่ในนี่ล่ะ
แม่น กลับเอาเองโลดนั่นเลข
จ้ะ อันนี้รถคันขี่ไป
แม่นจ้ะ ป้ายทะเบียนรถคันขี่ไปอั่น
ค่าแว่นตา
ฝันไปพ้อเห็ดนั่นล่ะมันเป็นงวยอยู่เอ้า
ขี่ไป
เห็ดจั่งใดมาเป็น
เอาเห็ด
งวยว่าซั่นน่ะ
พี่น้อง อันนี้เฮาตี
แม่นมันดอกน้อยดอกใหญ่เป็นจุ่มกันอยู่นะค่ะ
ตีเอา เลขตัวนี้ตีเอา
ก็ไปล่างเอาเท่านี้
อันนั้นก็ FC เพิ่นตีซอยเด้อนี่ 35นั่นเพราะว่าเพิ่นว่าเห็ดซุเที่ยมันเป็น 3
จ้า จ้า อันนี้เป็นแอดดอกตี
จ้ะ
เพราะว่าเคยตีแต่เคยมีผู้ฝันอยู่แต่กี้
ติ
มันออก35แอดตีเด้อค่ะเด้อนี่
แต่ว่าอั่น
อ้าวพี่น้อง
งวดว่างหั้นมันดังมาอยู่บ่
เออ
จ้ะ มันก็พามันนำก้นไปกันไปคือว่าล่ะเลขมันบ่มีฮากเนาะ
แม่น ก็จะสรุปเนาะค่ะย่านโทรศัพท์ฮ้อนเนาะค่ะพี่น้อง
เอ้า มันสิร้อนก่อน
เอามาได้แท้เอานี่ไปตีนี่เด้อมาได้แท้
จ้ะ
อัน129เห็นไหมเอาหนึ่งใส่อีกไหม
ค่ะ จังว่าไม่เนาะเพราะว่าเนาะ อันนี้คือของแม่หนูนะคะ ของแม่หนูเพิ่นขี่รถ เลขรถทะเบียนก็6717ไปเก็บเห็ดพี่น้อง ไปเก็บเอาเห็ดแล้วก็เพิ่นก็เลยตีเห็ดสองดอก มีจุ่มกันอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตี267นะคะ แล้วก็65นำค่ะพี่น้อง เพิ่น65 67 26แยกออกมาจาก267เด้อพี่น้อง แล้วก็35นี่คือแอดตีให้เพิ่นนะคะ แอดตีว่าน้ำเห็ด สุเทียคนฝันเกี่ยวจะเป็น35ก็เลยตีไว้ให้เพิ่นนำนะคะก็เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ค่ะ
เสียงฟ้าไหม
โชคโชคหมันหมานนำกันนะคะ
บอกมันไปตกอยู่โคกพู้น
กับคุณ แม่หนูฝันแม่นนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณแม่หนูนะคะ ที่ให้แนวทาง
จ้า
กับทางช่องมาตลอดนะคะ เอาโชคโชคหมันหมานนำกันค่ะ เป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ขอสนับสนุนรัฐบาลไทยค่ะ สวัสดีค่ะ